คือตอนแรกอ่ะ ผมก็ละลายไปแล้วใช่ปะ มันมีตัวทำละลายขึ้นมา แล้วตัวนี้เขาเป็นปฏิกิริยาเคมีเป็นตัวแรงด้วย อันนี้เขาเรียกว่ามีผลต่อหัวใจหรือเปล่า คนเลยรู้ว่าน่ารักก็มัน ทุกคนไม่เข้าใจผมหรอก ทุกคนอยู่ระยะนี้ เนี่ยทุกคนอยู่ระยะนี้ ทุกคนเราก็อยู่ในระยะนี้สิครับ
เขาอาจจะมากับแฟนอยู่แล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆกันเลยก็มีไหนมีใครมากับแฟนบ้างไหมครับ มีเห็นปะ เผลอๆเขาไม่ได้อยู่ระยะนี้เขาอยู่โอบเอวกันอยู่ก็ได้
ไม่พี่หมายถึงว่า
โอ้โหอย่าไปเถียงเขา
หนูน่ารักไง
โอ้ย
เดี๋ยว stage หน้ารถยืนให้พี่ร้องเพลงให้ฟังดีกว่า
พี่เฉยเหรอ
คนเรือแรงนี้
ผมเกิดไม่ทันเลยทีเดียว
ดีแล้วเขามีประโยคนึงบอกว่า คบคนพาลพาลพาไปหาผิด
อ่า
คบพี่ดีกว่า
เดี๋ยวนะพี่พี่จบพี่จบโรงเรียนอะไรมาเนี่ยครูภาษาไทยเขาสอนอะไรมาเนี่ย
อ้าว พี่ โรงเรียนอะไรเขาสอนมาแบบนี้
โรงเรียนรัฐรัฐไหน
รัดทุ่ง รัดหลักสูตรมาเลยพี่อะ
รัฐจริงไงเนี่ย
รัดมาหาหนูใช่ไหม
เลิกเถอะนะรู้ว่าแก่อย่าเล่นมุกเสียวๆได้ปะ
เอาโรพี่รู้มันก็มีบางจังหวะที่ไปเฉี่ยวหัวใจเอาโรเหมือนกัน อ้าวพูดตรงพูดตรง
โอ้โห นี่แล้วเขาบอกบอกผมเมื่อก่อนพี่นะพี่มาร้องเพลงร้านเหล้าแถวรังสิตเยอะมาก นี่เขาสอนเขามุกกันแบบนี้เหรอ
ผมโตที่นี่นะครับ
โอ้ย
ผมเก็บประสบการณ์มาใช้กับคุณคนเดียวเลย
อ้าวพี่ไม่ได้โตที่บ้านเหรอ
จริง อะไรนะฮะ
พี่โตที่นี่พี่ไม่ได้โตที่บ้านเหรอ
พี่อยากจะโตใกล้ๆกับโรยก็พอ ดูดิคนบ้าอะไรเกาหูยังน่ารักเลย
เคยไหมฮะเคยอยู่กับ
ปฏิเสธได้ปฏิเสธไปเดี๋ยวหมดโปรแล้วนะ
มีใครเคยอยู่กับคนใกล้ตัวแล้วเป็นแบบนี้ไหมแบบปวดหัว ไม่มีเลยเหรอฮะ
มันไม่ได้หาง่ายๆคนแบบนี้พูดตรง
ไม่ได้หาง่ายอยู่แล้วเพราะเขาปกติกันหมดไง
ถ้าพี่ปกติแล้วพี่จะได้อยู่ใกล้รถแบบนี้เหรอ
ผมกำลังจะบอกว่าคนอื่นอะปกติแต่พี่อะโดดเด่นไง โอ้ยมาเหอะเขามาเขาให้มาร้องเพลงพี่ไม่ได้มาเล่นมุก
อ้าวอยากดูต่อไหม
เขาคันแล้วเนี่ยเกากีตาร์รอแล้วเนี่ย
อันนั้นเรียกเบส
เออเรียกผิดโทษทีพี่
อุ้ยโทษทีโทษที
โอเค มาเพลงนี้
เพลงอะไร
เพลงอะไร
อุ้ยยังไม่อยากร้องเพลงอยากเล่นต่อชอบ
อ๋ออยากเต้นต่อ
เผื่อคนเขาอยากรู้อุ้ยสอนจีบออฟโรดหน่อย ถ้ายังไม่ได้ครึ่งของผมนะคุณไม่มีทางหรอก
โหอย่าไปขิงเขาพี่ดูก่อนเขาอาจจะแพรวพราวพี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
แพรวพราวไม่แพรวพราวไม่รู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้นะ
มาพี่ขึ้นดนตรีเหอะไม่งั้นไม่ได้ไม่ได้ร้องที
อ่ะร้องก็ร้อง ไม่เล่นแล้ว
อ๋อ งอนและลูกงอน
ร้องเลยอ่ะอ่ะอ่ะร้องเลยผมผมลงแล้วดีกว่า
โอ้ยตายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีทุกคนช่วยกันร้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย ขึ้นมาก่อน โอ้โห นี่กะจะไปพักสบายเลยดิ
เปล่ากะให้ง้อเฉยๆกะให้ดึง
มาฮะหัวมาทีนึงฮะมาเลย เอาเอาเอาไงอยากคุยกับคนอ่ะอยากคุยก่อน
ไปร้องเลยครับผม
เอาใจยากนะฮะเนี่ย มา ลองเถอะ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบว่า Everybody say what? Ooh, yeah, yeah.
มา let's เธอต้องคุยอะไรกันทั้งวัน เธออะไรก็เล่าให้ฉันฟัง เธอฉันพิมพ์ไม่ว่าคิดถึงฉันเธอก็ตอบคิดถึงฉันคุยกันงุ้งงิงสุดจะมุ้งมิ้ง yeah
คุยกันมาอยู่ดีดี ไม่รู้ยังไงตอนนี้ก็บอกให้รอสิบเจ็ดนาทีก็ดีต้องรอมานานเป็นปี
มาแชทใครอยู่ก็ได้ทักเท่าไรก็ไม่ตอบถามเท่าไรก็ไม่บอกใครมันได้หรอ
Say what?
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะฉันก็มันเชื่อและความไปฉันคิดถึงเธอคนเดียวอ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบ
ชอบเธอ
ตาดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึ
ขยับตัวกันหน่อยได้ไหมฮะ จะหายไปไหนไม่ตอบไม่เคยจะบอกเลยว่าฉันแม้
จะเป็นอะไรหรือเปล่าไม่รักหรือเปล่าหรือ What's the matter
ไม่รู้ว่าเธอไม่ว่างหรือว่าเป็นใครที่อยู่ข้างๆเธอ
รู้ไหมมีคนที่คริสต์มาส I'm gonna die girl
โอ้เธอไม่รู้หรือว่าเธอไม่ได้มีมีแต่ฉันนั้นที่ make you so
ยังไงมาทำไรอยู่ครับคือที่ทางเธอตามไปเอ้ยรอไปยาวๆไปที่ตอนคุณไหนทักเท่าไรก็ไม่ตอบถามเท่าไรก็ไม่บอกหายอย่างงี้มันได้หรอ
ไม่รักแต่ว่าเป้า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะแชทเรามันช่างหนักฟ้าปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอข้างเดียว
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกไม่ทักใจคอไม่ดีรู้เปล่า Let's go
เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะว่าทักไปแล้วไม่
แชทเรามันช่างหนักขวาปล่อยให้
อ่านแล้วเธอก็ไม่เห็นตอบ
ยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอก
อย่างนี้ใจคอไม่ดีอะไร
รู้เปล่าและเจ้าเดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ เพื่อให้ฉันคิดถึงเธอแค่นี้ข้างหลังว่าไงป้า ยังกับว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกเอ๊ะ ขอตาดึงดังๆได้ไหมครับมา ตาดึงตาดึงตาดึงตึงนี่ความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 าดึงตาดึงตาดึงตึงเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาดึงตาดึงตาดึงตึง ตาดึงตาดึงตาดึงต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 ึง โอ้โห